อย่างคนนี้เขาก็เม้นมานะบอกว่าแบ่งจ่ายเดือนละ2ครั้งเป็นการเพิ่มกระแสเงินสดให้ข้าราชการอยู่ที่ความสมัครใจว่าจะรับแบบไหน
คอมเมนต์ที่เขาพูดว่าหนี้ข้าราชการน่ะมันไม่ใช่หนี้รายวันปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ได้เงินตอนไหนแต่ว่ามันอยู่ที่เงินน่ะมันไม่พอใช้ต่างหาก
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับบีมภคมนสายขุนทศ
สวัสดีค่ะ และนัตตี้ดวงกมล คล่องบุญจิตในรายการหยิบเม้นต์มาเล่นข่าวรายการที่เราจะหยิบเอาคอมเมนต์ในโลกโซเชียลมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ
โดย EP นี้นะคะเราจะหยิบประเด็นเรื่องของเงินเดือนข้าราชการค่ะซึ่งครม.ของคุณเศรษฐาเนี่ยได้เสนอทางเลือกใหม่ขึ้นมานั่นก็คือการเปลี่ยนจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็น2รอบใน1เดือนค่ะ ซึ่งเรานะคะจะรวบรวมคอมเมนต์จากแพลตฟอร์ม DXT360 แพลตฟอร์มติดตามข่าวสารและเสียงของผู้บริโภคของบริษัท DataXet จำกัดค่ะ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าคอมเมนต์ที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วค่ะจากการรวบรวมของ DXT360 ค่ะมันมียอด mention แล้วก็ engagement ของคำว่าเงินเดือนข้าราชการในช่วงวันที่ 13 แล้วก็ 14 กันยายนแค่ 2 วันนี้นะคะก็มียอดมีการพูดถึงมากกว่า 1,100,000 ครั้งในช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ
พี่นัตตี้แต่จริงๆที่แอบไปส่องมาเนี่ยคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็แบบมีอันน่าสนใจเยอะอย่างคนนี้เขาก็เม้นต์มานะบอกว่าแบ่งจ่ายเดือนละ2ครั้งเป็นการเพิ่มกระแสเงินสดให้ข้าราชการและเขาก็ไม่ได้บังคับอยู่ที่ความสมัครใจว่าจะรับแบบไหน
แต่จะบอกว่าพี่ก็ไปแอบส่องมาเหมือนกันก็เลยเจอคอมเมนต์ที่เขาพูดว่าหนี้ข้าราชการน่ะมันไม่ใช่หนี้รายวันที่จะต้องรีบเอามาโปะแต่ว่ามันเป็นหนี้ตัดบัญชีเป็นเดือนๆอยู่แล้วมันจะวุ่นวายปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ได้เงินตอนไหนแต่ว่ามันอยู่ที่เงินน่ะมันไม่พอใช้ต่างหาก
อ่ะงั้นบีมอ่ะไปเจอมาอีกมุมนึงเหมือนกันแต่คนนี้เขาก็แบบแจกแจงข้อดีของนโยบายนี้มาเลยเขาคอมเมนต์ว่าเรื่องแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการเนี่ยข้อดีที่คิดได้ก็คือคนใช้เงินเป็นไม่มีหนี้สินไม่ต้องดูแลใครก็ถือเป็นโอกาสช่วยบริหารเงิน
แต่ในอีกเม้นต์หนึ่งค่ะเขาก็มีพูดถึงเหมือนกันเขาบอกว่าขอให้พิจารณาพนักงานราชการที่เงินเดือนเขาเต็มขั้นแค่น้อยนิดไม่ได้ขึ้นเงินเดือนมามากกว่า5ปีแล้วไม่สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจในทุกวันนี้เลยจริงๆแล้วมุมมองนี้ก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าราคาข้าวของเครื่องใช้ในปัจจุบันน่ะมันมีการปรับสูงขึ้นในขณะที่รายได้บางคนค่ะอาจจะอยู่ในระดับเท่าเดิม
อ่ะแต่ถ้าพูดเรื่องไม่สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้อ่ะคนนี้เขาก็มีคอมเมนต์เรื่องของรายได้ข้าราชการเหมือนกันแต่เป็นมุมที่ว่าเงินเดือนคุณเท่าเดิมนะถ้ามันไม่เหลือขนาดนั้นอ่ะแสดงว่าเงินเดือนคุณไม่พอใช้นานแล้วคุณต้องหารายได้ทางอื่นเสริม
จริงๆแล้วต้องบอกว่านโยบายนี้มันอาจจะไม่ได้กระทบแค่เรื่องเงินเนาะแต่ว่ามันก็กระทบถึงเรื่องจิตใจความรู้สึกด้วยเพราะว่าอย่างมีอีกเม้นต์นึงค่ะเขาก็พูดว่าข้าราชการครูเขาจะเอากระจิตกระใจที่ไหนมาเตรียมการสอนถ้าเกิดยังมีปัญหาหนี้สินรุมเร้าอยู่ไม่จบสิ้น
คือแต่ถ้าเกิดมันจะมีเรื่องแบบเศร้าขนาดนั้นนะจริงๆนโยบายเนี้ยรัฐบาลไม่ได้บังคับเรานะคนเนี้ยเขาก็คอมเมนต์เหมือนกันเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นข้าราชการจริงๆอ่ะเขาให้เลือกได้มีทางเลือกให้รับยอดเดียวเหมือนเดิมหรือทางเลือกเพิ่มคือ2ยอดถ้าไม่เอาทางเลือกเพิ่มก็แค่ใช้แบบดั้งเดิมง่ายนิดเดียวค่ะ
คราวนี้ค่ะคอมเมนต์ที่พูดถึงฝั่งข้าราชการยังไม่จบนะคะยังมีอีกอย่างคอมเมนต์นี้ค่ะเขาก็พูดว่าข้าราชการค่ะเขาอยากได้เงินเยอะกว่านี้ไม่ได้ต้องการแบ่ง2รอบผมว่าลดวันทำงานลงเหลือ4วันต่อสัปดาห์ที่เหลือเป็น OT ไปน่าจะดีกว่าอันนี้ไม่ใช่เฉพาะข้าราชการนะองค์กรทั่วไปก็ควรด้วยเพราะคนค่ะเขาจะได้ใช้ชีวิตบ้างทำอย่างอื่นบ้าง
จริงๆ อย่างคอมเมนต์พี่นัตตี้เมื่อกี้เหมือนค่อนข้างแบบคอมเมนต์เป็นภาพใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วบีมเจออีกอันนึงเป็นคอมเมนต์ถึงภาพใหญ่เหมือนกันแต่ว่าเป็น feel เหมือนพูดถึงสถาบันการเงินเลยคือบีมเจอคอมเมนต์ว่านโยบายแบบเมืองนอกแถบยุโรปและอเมริกาที่จ่ายเป็นรายปักถ้ารัฐบาลต้องการแบบนี้รัฐต้องคุยกับสถาบันชำระหนี้ให้หักชำระหนี้แบบ2รอบเหมือนกันทั้งประเทศการจ่ายเงินค่าจ้างในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ
ต้องบอกว่าประเด็นนี้ค่ะมันมี2มุมมองนะคะเพราะว่าอย่างคอมเมนต์นี้เขาก็พูดว่ามันได้ไม่คุ้มเสียค่ะเพราะทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต้องทำงานเพิ่มขึ้น2เท่าในเงินเดือนที่เท่าเดิมยกตัวอย่างคลังหน่วยงานเบิกที่ต้องทำเรื่องเบิก2ครั้งธนาคารหรือเจ้าหนี้หรือแม้แต่ผู้รับเงินเดือนต้องทำการหักชำระหนี้2รอบค่ะ อย่างที่เราเห็นเลยค่ะว่าในโลกโซเชียลค่ะมันมีหลากหลายมุมมองหลากหลายความคิดเห็นมากเลยบางความคิดเห็นบางคอมเมนต์ค่ะมันอาจจะถูกใจเราเหมือนอย่างที่เราคิดแต่ในอีกมุมนึงค่ะบางคอมเมนต์มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไปค่ะ
และ EP หน้านะคะถ้าอยากให้บีมกับพี่นัตตี้เนี่ยหยิบเม้นต์มาถกเถียงเรื่องอะไรกันก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปได้เลยค่ะ
และในวันนี้ค่ะทั้งนัตตี้และน้องบีมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ